เจอหน้ากันทีไรคู่กัดเอ้ยคู่จิ้นรุ่นบุกเบิกอย่างในหนวดบอยปกรณ์และสาวมาร์กี้ราศีเป็นต้นขอจิกกัดกันเบาๆให้ได้อมยิ้มกันทุกทีถึงจะแย่กันแรงขนาดไหนยังไงยังไงก็ดูเคมีเข้ากันเป็นที่สุดทำเอาแฟนคลับอย่างมาดามได้แต่นั่งนับวันรอว่าเมื่อไหร่นะคู่เนี้ยเขาจะได้โคจรกลับมาปะกันในละครเรื่องใหม่อีกครั้ง
ใช่ต้องถามผมก่อนว่าผมอยากเล่นกับเขาหรือเปล่าอยากเล่นกับเขาหรือเปล่า
คือหนูก็อยากจะเจอพระเอกที่แบบ หนุ่มๆหล่อๆแบบ อุ้ย
มิวนิษฐาอย่างเงี้ย
ณเดชน์หมากเงี้ยคือแบบมัน กระชุ่มกระชวยหัวใจสักนิดหนึ่ง
ทันกันขนาดเนี้ยอย่าไปคู่กับคนอื่นเลยมาจิ้นกันเหมือนเดิมนะจะทำงานสบายกว่าเยอะจริงไหมล่ะคะบอยกี้